ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวโล อืม เนื้อเด้งมากเลยอ่ะ สวัสดีครับ บิ๊กบอส Channal เรื่องกินเรื่องใหญ่วันนี้นะครับ เรามาถ่ายทำกันที่สตูดิโอคล้ายๆข้างถนนนะครับ แต่ซึ่งจริงๆแล้วก็คือข้างถนนนะครับ อยู่หน้าร้านผมเอง วันนี้เราจะมาทำเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นครับ วันนี้เราก็ซื้อกุ้งมาครับ นี่กุ้งเป็นกุ้งไม่สอด นี่เทียบกับอะไรดี เทียบกับขวดนี่แล้วกัน วันนี้ผมก็ไปซื้อจากร้านเจ๊มัดมานะครับ อันนี้เป็นกุ้งเกรด ซี นะครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวโล นี่ขนาดเกรด ซี นะ แน่ ใหญ่ ใหญ่ขนาดนี้นะ วันนี้ซื้อกุ้งมาในราคากิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาท เครื่องปรุงนะครับก็จะมีนี่ขิง มีขิง มีขึ้นช่าย มีสามชั้น มีน้ำตาลนะครับ มีซอสปรุงรส มีซีอิ๊วดำ แล้วก็เต้าจีน แล้วก็น้ำเปล่านิดหน่อย เดี๋ยวเรามาทำกุ้งก่อนนะครับ นี่นะครับ มัน โอ้ เนื้อก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ดีเลยแหละ ชืบเดี๋ยวเอาขี้มันออกตัวมันใหญ่ ขี้ก็ก้อนใหญ่ เรียบร้อย ปึ๊บ เราก็จะมา เตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็ ปรุงน้ำก่อน ผมก็จะตวงเอา น้ำตาลนะครับ ก็ ประมาณ เกือบเกือบช้อนก่อน เดี๋ยวค่อยๆปรุงเอา ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสนี่เราใช้ บ่อยมากเลยเนี่ย ถ้าจะ เป็นสปอนเซอร์ก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ยินดีอย่างยิ่ง <laughs> สีก็เข้มแล้วนะ เติมน้ำนิดหน่อย ชิมก่อน ขอหวานนิดหน่อย แล้วก็ปรุงน้ำก่อนนะครับ ชิมไปเรื่อยๆทำอาหารแล้วก็ค่อยๆใส่ไป ชิมไปผมก็ไม่ได้ทำบ่อยเมนูนี้ ใช้ได้แล้วก็เอา วุ้นเส้น มาคลุกไว้ก่อนนะครับ คลุกไปเลย ครับ เทซะเลยดีกว่า ไม่ต้องมาหยิบทำไม หลังจากนั้น เราก็ย่างกุ้งก่อน เราจะเอามันกุ้ง มาคลุกกับเส้นอีกทีนะครับ นี่ ฟึบ นี่ทำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หลังจากที่ย่างกุ้ง นี่เราก็จะ มาเริ่ม ทำกันแล้วนะครับ เราเอาสามชั้น ลองก่อน ค่อนข้างที่จะ ใส่เยอะหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ว่ากลัวติดอะไรครับเราเราจะกินนี่เองใส่ ขิงลงไป แล้วก็ใส่เนยหน่อย เพื่อความหอม ฟึบ หลังจากนี้ก็เอาไปอบก่อนนะครับ มาดูนะครับ กุ้งที่เราอบไว้ นี่ หน้าตาสวยงาม หอมมาก ฟืบ แล้วเราก็มาอบ นี่แล้วก็มาอบก่อนนะฮะ อื้อหือ น่ากินมาก ไม่ต้องอบเป็นเส้นก็ได้มั้ง เริ่มได้เสียงชูชาชูชาแล้วนะครับ ตาเอ๋ นี่ หอมจังเลย นี่ เดี๋ยวอบต่ออีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ความ หอมมันรุนแรง หลังจากนั้นเราก็จะเอาวุ้นเส้นมาลงนะครับ วุ้นเส้นแล้วก็ลงเลยฟ้าบ เอามันกุ้ง คลุกใส่ลงไปอีก เพื่อความหอม ฟึบ แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งครับ ระหว่างนี้เราก็ กินกุ้งรอสักดีไหม <laughs> เห็นเหรอ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ใส่ ขึ้นช่าย เพื่อความหอม ถ้าใครชอบต้นหอมก็ใส่ได้ ผักที่เราใส่นี่แล้วแต่เลยต้นหอมผักชีขึ้นช่าย ได้หมดนะครับ ตะเอ๋นี่ หน้าตาดีแล้ว มีความหอมมากมาย คว่ำลงไปเลยแล้วกัน นี่ก็โชว์ความดำหน่อย มันจะได้หอมนะครับ มาเปิดกันแฟบ โอ้หอมมาก แล้วก็ใส่ผักนะครับ ลงไป แล้วก็ เต้าจีน เต้าจีนนี่เราใส่ขอบๆอย่างนี้ แค่นี้ เป็นอันเสร็จพิธี อืมหอมมากเลย เผยโฉมอีกทีนะฮะ ว้าบ คือกุ้งที่เห็นว่าดำๆนี่คือ เราย่างไฟแรงให้มันได้กลิ่นหอมนะครับ เนื้อกุ้งมันไม่ได้ไหม้นะครับ เพราะว่า เปลือกกุ้งมันค่อนข้างที่จะมีความหนา เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องชิมให้ดูว่า มัน อร่อยขนาดไหน ให้ดูเนื้อก่อน ให้ดูเนื้อ เนื้อกุ้ง วันนี้ ไปซื้อที่ร้านเจมัดมานะครับ เจมัดก็ใจดี เราซื้อมาสองโล เจมัดก็ คิดเงินมาหนึ่งกิโล นี่นะฮะ มีมันมีความหอม หอมมันกุ้งที่เราใส่ไปแล้ว มีความหอมของเหล้าจีน แล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำหน้าที่ ชิมให้ดูนะครับว่า รสชาติเป็นอย่างไร แต่ว่าขอเป่านะครับ เพราะว่า วุ้นเส้นนี่ เรากินแบบพีผามไม่ได้นะครับ มันร้อนมาก อืม เด็ดมาก เดี๋ยวผมมาชิม เนื้อกุ้งอ่ะ เนื้อกุ้งนี่ นี่โลละสองร้อยห้าสิบจริงๆนะครับเนี่ย เป็นเกรด C นะผมบอกไว้กันนะ ไม่ได้เป็นเกรด A แต่ว่า มัน ค่อนข้างที่จะ ผมว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ นี่ โอ้ ร้อน ร้อนมาก ตอนทำก็ลืมทำให้มันเย็นกว่านี้หน่อย จะได้กินง่ายๆ ผมชิมให้ดูนะครับว่า เอาชิมแบบเปล่าๆเลยนะ นี่นะฮะ กุ้งแม่สอด เกรด C นะครับ อืม เนื้อเด้งมากเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาคัดเกรดกันยังไงนะครับ แต่ว่า มันแจ่มมากเลย เอาจิ้มวุ้นเส้นดี วุ้นเส้น ค่อนข้างที่หอม มันกุ้งมากเลยครับ ร้อนๆเลย อืม แจ๋ว ลองไปทำดูกันนะครับ ส่วนผสมก็ง่ายๆ เครื่องปรุงแล้วก็ค่อยๆ ใส่ไปชิมไป เอารสชาติที่เราชอบนะครับ หวานมากหวานน้อย เค็มมากเค็มน้อยก็ แล้วแต่เราชอบ แต่ว่าค่อยๆปรุงไปนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บิ๊กบอส Channal ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ